สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ e w o Channel วันนี้จะมาถ่ายคลิป ถ้าเสียงรบกวนขออภัยนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปและเข้าไปดูเลยครับ วันนี้วันที่ 25 จะมีปืน MP90 เข้ามาใหม่ในเกม Free Fire นะครับ MP90 การยิงบวก2แล้วก็ damage บวก1 reload -1 เข้าไปดูกันเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ มันเป็นอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับ
เบาๆเบาๆหัวเราะทำไม เบาๆไม่เอาหัวเราะทำไม ตัวอื่นด่า
เข้ามาวันที่ 25 MP90 ดูได้เลยครับ วันที่ 25บ๊ายบาย สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ